ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Why Y Love กับการสปอยหนังเรื่อง History ซีซั่นที่ หนึ่ง หนัง Boy Love สัญชาติไต้หวันออกฉายเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด History มีทั้งหมด สาม ตอนนะคะ ตอนที่นำมาสปอยมีชื่อว่า Obsessed ชื่อภาษาไทยก็คือขอย้อนเวลากลับไปเพื่อลืมนาย เป็นมินิซีรีส์ สี่ ตอนสั้นๆ ความยาวรวมกันทั้งหมด หนึ่ง ชั่วโมงโดยประมาณ หนังเปิดฉากที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง ในร้านมีชายหญิงคู่หนึ่งกำลังบอกผู้ชายอีกคนว่าพวกเขากำลังจะแต่งงานกัน ชายหญิงคู่นั้นคืออีจุนและเจียงจิ้งเถิง พระเอกของเรานั่นเอง ส่วนผู้ชายอีกคนก็คือเซ่าอี้เฉิน นายเอกนั่นเองค่ะ นายเอกได้รู้ว่าพระเอกจะแต่งงานก็เลยวิ่งหนีออกมาด้านนอกร้านอาหารด้วยความเสียใจอะนะคะ พระเอกก็วิ่งตามมานายเอกร้องไห้ค่ะ แล้วถามพระเอกว่านายเคยสัญญาไม่ใช่หรอว่านายจะไม่ปล่อยมือฉันไปเด็ดขาด แล้ววันนี้มันเพราะอะไร ทำไมนายถึงทำแบบนี้ พระเอกก็เงียบ แล้วพระเอกก็กำลังจะบอกว่าที่ตัวเองแต่งงานเพราะอะไร แต่ยังไม่ทันได้บอก นายเอกก็วิ่งออกไปซะก่อน จังหวะที่นายเอกวิ่งออกไปนั้นก็มีรถยนต์วิ่งมาด้วยความเร็วนายเอกไม่ทันระวังก็เลยถูกรถชนตายค่ะ หนังก็เล่าถึงห้วงความคิดของนายเอกอะนะคะ บอกกับคนดูว่าผมได้ตายไปแล้วครั้งหนึ่งในวันที่ สิบเก้า เดือน เก้า ปี สองพันยี่สิบห้า ในวันครบรอบการคบกันได้ เก้า ปีของผมกับเจียงจิ้งเถิงคนรักของผมนั่นเอง แต่เขากลับทรยศหักหลังผม โดยที่ผมไม่รู้เลยว่าเพราะอะไร ผมจึงได้เกิดใหม่อีกครั้ง โดยย้อนกลับไปเมื่อ เก้า ปีก่อน ซึ่งเป็นช่วงที่นายเอกเรียนมหาวิทยาลัย และเป็นช่วงที่ก่อนจะได้เจอกับพระเอกอะค่ะ ซึ่งการย้อนเวลากลับมาครั้งนี้ วันนี้เป็นวันแรกที่นายเอกจะได้เจอกับพระเอก นายเอกจึงตั้งใจไว้ว่าเขาจะไม่ขอเจอกับพระเอก เพราะถ้าเขาไม่เจอกับพระเอกในวันนี้ก็จะไม่ต้องมีเรื่องราวของทั้งคู่ในอนาคต ในระหว่างทางที่เขาไปมหาวิทยาลัย เขากับหลี่มู่ไปเพื่อนสนิทได้บังเอิญช่วยรุ่นพี่คนหนึ่งชื่อเหลยจิ้งจุน ซึ่งกำลังถูกคู่อริตามล่าเพราะโดนกล่าวหาว่าไปแย่งแฟนอะนะคะ แล้วภาพก็ตัดมาที่มหาวิทยาลัยค่ะนายเอกเอาทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับพระเอกมาเผาทิ้งทั้งหมด ทั้งสมุดบันทึก ทั้งรูปถ่าย ทั้งของต่างๆที่เกี่ยวข้องกับพระเอก คือพระเอกกับนายเอกอะเรียนโรงเรียนมัธยมเดียวกัน พระเอกเป็นรุ่นพี่แก่กว่านายเอกสองปี แล้วนายเอกอะค่ะ อารมณ์แบบแอบชอบพระเอกอะค่ะ ก็เลยคอยตามเรื่องราวของพระเอกอยู่ตลอดตลอด และของทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับพระเอก นายเอกจะห่วงมาก จนเข้ามหาวิทยาลัยเดียวกัน นายเอกก็ยังคงชอบพระเอกอยู่ แต่วันนี้อยู่ๆนายเอกก็เอาทุกอย่างที่เกี่ยวกับพระเอกมาเผาทิ้งไปหมดเลย จึงทำให้หลี่มู่ไปเนี่ยแปลกใจก็เลยถามว่าทำไมอยู่ๆนายถึงเผาทุกอย่างทิ้งอย่างนี้ล่ะ นายเฝ้าใฝ่ฝันถึงเขามาตั้งหลายปี นายเอกก็บอกว่านับจากนี้ความสัมพันธ์ระหว่างฉันกับเจียงจิ้งเถิงแม้แต่เพียงน้อยนิดมันก็จะไม่มีอีกต่อไป หลี่มู่ไปเลยบอกว่านายรู้ไหมตั้งแต่ที่นายถูกรถชนจนเกือบไม่รอด แล้วหมอช่วยชีวิตนายจนฟื้นขึ้นมา นับแต่วันนั้นนายก็ดูแปลกไป อย่างเรื่องที่นายเผาของพวกนี้ก็ใช่ ของพวกนี้เมื่อก่อนนายหวงมันมาก นายอุตส่าห์ไปตบตีแย่งชิงกับคนอื่นเพื่อให้ได้มันมา แล้วดูวันนี้สิ นายเผามันจนหมดสิ้นระหว่างที่นายเอกกับเพื่อนกำลังช่วยกันเผาของที่เกี่ยวข้องกับพระเอกอะนะคะ ก็มีลมพัดมาค่ะ แล้วพวกกระดาษมันก็ปลิว แล้วทั้งคู่ก็ช่วยกันเก็บนะคะ แต่เก็บไม่หมดค่ะ บางส่วนมันก็ปลิวไปที่อื่น และที่อื่นที่ว่านั่นก็คือเก้าอี้ที่พระเอกของเรากำลังนั่งคุยกับเพื่อนนั่นเอง มันคือกระดาษที่นายเอกอะวาดรูปพระเอกแล้วเขียนอิริยาบถต่างๆของพระเอกไว้อะค่ะ พระเอกเอามาอ่านและสนใจก็เลยบอกให้เพื่อนเนี่ยไปลองหาดูซิว่ามีแผ่นอื่นอีกหรือเปล่า แล้วภาพก็ตัดมาที่ห้องเรียนของนายเอกค่ะเป็นตอนที่อาจารย์เนี่ยปล่อยพอดีที่หน้าห้องเรียนนายเอกก็เจอกับพระเอกที่มาดักรอค่ะ พระเอกก็เข้ามาล็อกคอนายเอกและถามว่าเซ่าอี้เฉิง ตอนฉันอยู่ทีมบาสตอนม.ปลาย นายคงแอบมองฉันตลอดเลยใช่ไหม นายเอกก็นิ่งไปทำท่าคล้ายจะตกใจเล็กๆอะนะคะ พระเอกเลยถามว่านายกลัวอะไรฉันขนาดนั้น แต่ยังไม่ทันได้พูดอะไรมากไปกว่านี้ เหลยจิ้งจุน รุ่นพี่ที่นายเอกช่วยเอาไว้อะค่ะ ก็เข้ามาซะก่อน แล้วบอกพระเอกว่านายอย่ามายุ่งกับรุ่นน้องของฉันเลย นายกลับไปซะเถอะ พระเอกก็ใช่ว่าจะยอมแพ้นะคะ ที่นายเอกไม่คุยด้วย เพราะวันต่อๆมาพระเอกก็ยังมาหานายเอกที่ตึกที่นายเอกเรียนอยู่ตลอด แต่นายเอกกับเพื่อนก็หลบก็แอบตลอดตลอด มู่ไปเลยถามนายเอกว่านายมีเรื่องกับพระเอกเหรอ ทำไมตั้งแต่วันที่เจอกันหน้าห้องเรียนวันนั้น เขาก็คงตามหานายตลอดเลยล่ะ นายเอกเลยบอกว่าฉันจะไปรู้ไหมว่าเขาตามฉันทำไม ในเมื่อวันที่สิบเก้าที่ผ่านมาฉันก็ไม่ได้ไปเจอเขาแล้ว จริงๆแล้วเพราะวันที่สิบเก้าคือวันที่นายเอกเจอกับพระเอกเป็นครั้งแรก นายเอกคิดว่าในเมื่อวันนั้นเขาไม่ได้ไปเจอพระเอกแล้ว เรื่องมันก็ควรจะจบสิ แล้วทำไมพระเอกถึงยังเข้ามาวนเวียนในชีวิตของตัวเองได้อีก หลี่มู่ไปก็เลยสันนิษฐานว่าหรือว่ากระดาษที่เราหากันไม่พบในวันนั้น เขาเป็นคนพบเข้า ก็เลยตามมาคิดบัญชีกับนาย มันอาจจะเป็นไปได้ก็ได้นะ พระเอกก็เลยบอกหลี่มู่ไปไปว่ามันจะเป็นไปได้ยังไง และต่อให้เขาเห็น เขาก็ไม่น่าจะรู้นะว่าฉันเป็นคนเขียน ซึ่งคำสันนิษฐานของหลี่มู่ไปเป็นจริง และที่พระเอกรู้ว่าคนที่เขียนถึงเขาในกระดาษคือนายเอก ก็เพราะมีกระดาษแผ่นหนึ่งวาดรูปพระเอกและเขียนถึงพระเอกไว้ว่า เขาคงไม่เคยรู้เลยว่ามีรุ่นน้องที่ชื่อเซ่าอี้เฉินคอยแอบมองเขาอยู่ห่างๆ และเป็นเพราะกระดาษแผ่นนั้นล่ะค่ะที่ทำให้พระเอกได้รู้ว่าคนที่เขียนถึงพระเอกก็คือนายเอกนั่นเอง แล้วเพื่อนพระเอกก็เดินเข้ามาค่ะ แล้วถามพระเอกว่านายเอกอะเพิ่งจะเป็นเฟรชชี่ นายไปมีเรื่องกับรุ่นน้องมันได้ยังไง ทีคนอื่นๆคอยวิ่งไล่ตามนาย นายยังไม่เคยสนใจ แต่นี่กับอีกแค่เซ่าอี้เฉิน แค่รุ่นน้องคนหนึ่งเขียนกระดาษพวกนี้ นายกลับตามหาเขาซะแทบพลิกแผ่นดิน พระเอกเลยบอกว่า ฉันก็ไม่รู้ว่าทำไม แต่ฉันแค่รู้สึกว่าเขาต้องเป็นของฉัน แล้วก็นั่งมองกระดาษในมืออย่างครุ่นคิด ภาพก็ตัดมาที่นายเอกกับหลี่มู่ไปอีกครั้ง หลี่มู่ไปกำลังคุยกับนายเอกว่าทำไมพระเอกถึงยังตามหานายเอกอยู่ หรือว่าเขาแอบมองนายจากที่ลับๆแล้วเกิดถูกใจนายขึ้นมา ตอนม.ปลายก็มีคนเคยพูดไว้นี่นะ ว่าถ้าพระเอกเล็งใครแล้วล่ะก็ไม่ว่าจะหญิงหรือชาย คนคนนั้นไม่เคยรอดสักราย นายเอกก็บอกหลี่มู่ไปไปว่ามันเป็นไปไม่ได้หรอก แล้วก็หนักใจอะนะคะ เพราะพระเอกเนี่ยเล่นมาดักรอมาตามหาที่คณะทุกวัน แล้วถ้าตัวเองยังต้องคอยหลบพระเอกอยู่แบบนี้ก็จะเรียนไม่รู้เรื่องแน่ๆระหว่างนั้นรุ่นพี่คนเดิมคนที่นายเอกเคยช่วยไว้อะค่ะ ก็มาชักจูงกึ่งบังคับให้เข้าชมรม โดยงานแรกที่รุ่นพี่ให้ทั้งคู่ทำก็คือ ให้ทั้งคู่หาหนังสือในห้องสมุดตามรายชื่อที่ให้ ระหว่างที่ทั้งคู่กำลังหาหนังสือกันอยู่ หลี่มู่ไปก็บอกว่าช่วงนี้พระเอกไม่มาตามหานายแล้วนี่นา นายเอกก็เลยบอกว่าก็ดีแล้วไง ที่เขาตามหาฉันก็แค่ความสนใจชั่วคราวของเขานั่นแหละ แล้วทั้งคู่ก็แยกกันหาหนังสือค่ะ ช่วงที่นายเอกหาหนังสืออยู่นั้น นายเอกไม่รู้เลยว่าพระเอกอ่ะก็อยู่ในห้องสมุดด้วย แล้วก็คอยตามคอยดูนายเอกอยู่อะค่ะ แอดคิดว่าพระเอกอ่ะไม่ได้เลิกตามหานายเอกนะ เขาแค่เปลี่ยนวิธีการนะคะ จากการตามหาซึ่งซึ่งหน้ามาเป็นแอบตามไม่ให้นายเอกรู้ตัวมากกว่านะคะ นายเอกหาหนังสือของตัวเองครบแล้วก็เลยส่งข้อความไปหาหลี่มู่ไปว่าฉันหาหนังสือครบแล้วนะ นายหาเจอครบหรือยัง มู่ไปเลยส่งกลับมาบอกว่ายังเลย นายรอไปก่อนนะ ระหว่างรอค่ะ นายเอกก็เผลอหลับ พระเอกก็เลยเดินมาหาค่ะ มายืนมองนั่นแหละ แล้วก็คิดในใจว่าทำไมฉันถึงได้มีความรู้สึกกับนายนะ ฉันพยายามไม่ไปหานาย แต่มันกลับกลายเป็นฉันน่ะคิดถึงนายแทนซะงั้น ในระหว่างที่ยืนมองก็ได้ยินเสียงนายเอกอะค่ะ บอกว่าขอหลับอีกสักสิบนาทีนะ พระเอกก็เลยยกเก้าอี้มานั่งใกล้ๆ แล้วเห็นแดดมันร้อน ก็เลยเอามือบังแดดให้อะค่ะ ตอนนั้นเองที่อีจุนผู้หญิงที่แอบชอบและส่งข้าวส่งน้ำให้พระเอกอยู่ทุกวันก็มาเห็นพอดี ภาพตัดมาที่ชมรมค่ะ รุ่นพี่นายเอกและหลี่มู่ไปกำลังนั่งคุยกันอยู่ แล้วพระเอกกับเพื่อนก็เดินเข้ามาบอกว่าฉันจะมาสมัครอยู่ชมรมเดียวกับนาย รุ่นพี่ก็เลยให้พระเอกอยู่ชมรมด้วย เวลาต่อมามีการออกค่ายรับน้อง แล้วก็ต้องมีการค้างคืน ช่วงที่กางเต็นท์นายเอกถามหลี่มู่ไปว่ามันจะมีวิธีไหนไหมที่ตัวเองจะหลบพระเอกได้ หลี่มู่ไปเลยบอกว่าทำไมนายไม่ตกลงคบกับเขาไปเลยล่ะ นายก็ชอบเขานี่นา ก็แค่คบกับเขาแล้วรอจนเขาเบื่อ เดี๋ยวเขาก็ให้อิสระนายเองแหละ ตอนนั้นเองที่อีจุนทำของตก หลี่มู่ไปเลยบอกให้นายเอกไปช่วย นายเอกก็มองนะคะ แต่พอรู้ว่าอนาคตอีจุนมีส่วนทำให้ตัวเองตายก็เลยนิ่งไป แต่สุดท้ายนายเอกก็ไปช่วยอีจุนนะคะ แต่ก่อนที่นายเอกจะถึงตัวอีจุนนะคะ พระเอกก็เข้ามาขวางซะก่อนและบอกว่าถ้านายจะไปช่วยอีจุน นายมาช่วยฉันดีกว่าไหม นายเอกก็ตกใจ คือนายเอกอ่ะเหมือนจะมีสีหน้าตกใจทุกครั้งที่เผชิญหน้ากับพระเอกตรงๆอ่ะนะคะ พระเอกก็เลยถามว่าทำไมนายต้องมีสีหน้ากลัวฉันขนาดนั้นด้วย ฉันไม่อยากให้นายกลัวฉันนะรู้ไหม แล้วก็ถือวิสาสะอุ้มนายเอกไปที่เต็นท์ของตัวเองซะงั้น นายเอกก็ดิ้นนะคะ แต่ดิ้นไม่หลุด พอถึงเต็นท์พระเอกก็เลยวางนายเอกลง นายเอกถามว่าฉันไม่ได้ไปก่อกวนหรือไปยั่วยวนอะไรนายเลย ทำไมนายถึงต้องคอยตามหาเรื่องฉันตลอดเลยนะ พระเอกเลยบอกว่าฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ฉันอยากให้ในสายตานายมีแค่ฉันเท่านั้น นายเอกก็เลยบอกว่านายอย่าหวังว่าคำพูดของนายจะหลอกฉันได้อีกเป็นครั้งที่สอง เพราะในชีวิตก่อนนะคะ พระเอกก็เคยพูดแบบนี้กับนายเอก แล้วนายเอกก็เคลิ้มก็เชื่อนะคะ แต่พระเอกไม่เข้าใจค่ะ แล้วก็บอกว่าฉันเพิ่งเคยพูดกับนายแบบนี้เป็นครั้งแรก มันจะมีครั้งที่สองได้ยังไง หรือว่าเคยมีใครพูดแบบนี้กับนายมาก่อน พูดไปก็ต้อนนายเอกเดินเข้าเต็นท์ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วยังบอกอีกว่าฉันไปสืบมาแล้ว นายคือรุ่นน้องม.ปลายคนที่แอบตามฉันจริงๆ นายเขียนบันทึกถึงฉัน บันทึกที่เหลืออยู่ไหน อย่างที่บอกอะค่ะ พระเอกเนี่ยได้อ่านบันทึกที่นายเอกเขียน แต่อ่านไม่ครบอะค่ะ ก็เลยมาถามหาเอาที่เหลือกับนายเอก นายเอกเลยบอกว่าฉันเอาไปเผาทิ้งหมดแล้วล่ะ พระเอกเลยบอกอีกว่าไม่น่าเชื่อเลยนะว่านายเขียนถึงฉันตั้งเยอะตั้งแยะ นายจะเอามันไปเผาทิ้งจริงๆ แล้วก็ผลักนายเอกลงอะค่ะ แล้วขึ้นคล่อมตัวนายเอกไว้ แล้วบอกว่าฉันมีความรู้สึกกับนายจริงๆด้วย แล้วก็ตามด้วยจูบค่ะ ไซคออะไรประมาณนั้น นายเอกไม่ยอมค่ะ ก็เลยตะโกนเรียกเพื่อน พระเอกก็เลยจูบปิดปากซะเลย นายเอกก็ดิ้นค่ะ แล้วผลักพระเอกออกไป แล้วก็บอกว่าถ้าต้องเสียเวลากับนายเป็นครั้งที่สอง ฉันยอมตายซะดีกว่า แล้วก็วิ่งออกไป พระเอกก็วิ่งตามค่ะ แล้วก็มีจังหวะหนึ่ง คิดว่านายเอกที่วิ่งออกมาคงไม่ได้มองอะนะคะ ว่าตรงนั้นมันเป็นเนินดินสูง พระเอกก็เลยรั้งตัวนายเอกไว้ แล้วเอาตัวเองอะค่ะ เป็นโล่กำบัง แล้วล้มลงไปบนเนินดินด้วยกัน แล้วก็ไปชนกับต้นไม้ต้นหนึ่ง โดยที่พระเอกเนี่ยให้ตัวเองเป็นคนเจ็บอะนะคะ นายเอกที่เห็นพระเอกหมดสติไปแล้ว ก็เลยตะโกนเรียกหาคนช่วย แล้วบอกพระเอกว่านายอย่าทำให้ฉันกลัวนะนายอย่าทำแบบนี้ เพราะจริงๆแล้วนายเอกเขาก็ยังรักพระเอกอยู่อะค่ะ เหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้พระเอกหมดสติไปหลายวัน โดยที่นายเอกเป็นคนเฝ้านะคะ วันหนึ่งขณะที่เพื่อนพระเอกกับหลี่มู่ไปมาเยี่ยม พร้อมกับบอกว่าตอนนี้ยังติดต่อพ่อแม่พระเอกไม่ได้ นายเอกถามเพื่อนพระเอกว่าทำไมพระเอกต้องช่วยตัวเองด้วย เพื่อนพระเอกก็บอกว่าฉันก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงทำแบบนั้น แต่คงเป็นเพราะเขาคงจริงใจกับนายจริงๆนั่นแหละ แล้วพระเอกก็ฟื้นค่ะ พอฟื้นขึ้นมาพระเอกมองหน้านายเอกแล้วถามว่านายเป็นใคร เอ้า พระเอกจำอะไรไม่ได้ซะงั้น และเพราะยังติดต่อทางบ้านไม่ได้ บวกกับคงรู้สึกผิดด้วยแหละที่ทำให้พระเอกจำอะไรไม่ได้ นายเอกก็เลยเอาพระเอกมาดูแลที่บ้านของตัวเองอะค่ะ คืนนั้นตอนนอน นายเอกบอกพระเอกไปว่านายนอนบนเตียงไปเนาะ เดี๋ยวฉันจะนอนที่พื้นเอง แต่เดี๋ยวฉันจะขอไปอาบน้ำก่อน พระเอกที่นั่งทำหน้าตาไร้เดียงสาอยู่บนเตียง พอนายเอกไปแล้วก็กระโดดโลดเต้นอยู่บนเตียงนั่นแหละค่ะ อารมณ์แผนฉันสำเร็จ เพราะจริงๆแล้วพระเอกแกล้งความจำเสื่อมเพื่อที่จะได้อยู่ใกล้ชิดกับนายเอกนั่นเอง ซึ่งเรื่องนี้เพื่อนพระเอกก็รู้ เช้ามาค่ะ นายเอกที่ตอนแรกนอนที่พื้นก็พบว่าตัวเองเนี่ยขึ้นมานอนบนเตียงกับพระเอกซะงั้น คงไม่ต้องบอกนะคะว่าใครเป็นคนอุ้มขึ้นมา ก่อนไปโรงเรียนตอนทานข้าวเช้า ตอนนั่งกินข้าวอะค่ะ แม่ก็ถามพระเอกด้วยความห่วงใยอะนะว่าเป็นยังไงบ้างยังปวดหัวอยู่ไหมแล้วก็ตักข้าวให้อะค่ะ แล้วก็ถามว่าพระเอกเนี่ยชอบหรือไม่ชอบกินอะไร พระเอกก็นิ่งไปนิดนึงอะค่ะ ฉากนี้ที่พระเอกนิ่งแล้วก็มีท่าทีแปลกไปอะมันเป็นเพราะว่าที่บ้านพระเอกอะค่ะ เขาไม่เคยมีโมเมนต์แบบนี้ และคิดว่านายเอกก็คงเห็นนะคะ ก็เลยมาถามรุ่นพี่ รุ่นพี่เลยบอกไปว่าพระเอกอะที่บ้านไม่เคยมีใครใส่ใจดูแล ก็เลยอาจจะไม่ชินกับสายสัมพันธ์ในครอบครัวแบบที่บ้านของนายเอก ที่แบบว่ามีแม่คอยดูแลใส่ใจอะไรอะนะ แล้วยังบอกอีกว่ารู้ไหมว่าครอบครัวพระเอกน่ะเขาจะเป็นประเภทต่างคนต่างอยู่ ครอบครัวนี้นะ มันจะเป็นเฉพาะตอนอยู่ในที่สาธารณะเท่านั้น ที่จะเสแสร้งทำเป็นว่าครอบครัวอบอุ่น นายเอกเลยถามว่าทำไมรุ่นพี่รู้เรื่องของพระเอกละเอียดจัง นั่นจึงทำให้นายเอกรู้อีกว่า รุ่นพี่เหลยจิ้งจุน พระเอก และอีจุน ผู้หญิงที่ชอบพระเอกอะนะคะ เขาเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่เด็กๆ แล้วนายเอกก็ยังได้รู้อีกว่า ตอนนี้รุ่นพี่กับหลี่มู่ไปคบกันเป็นแฟนแล้วด้วย นี่คือสิ่งที่เปลี่ยนไปจากชีวิตเก่าของนายเอกค่ะ เพราะหลังเกิดใหม่นายเอกเปลี่ยนประวัติศาสตร์ของตัวเอง ก็เลยทำให้มีเหตุการณ์อื่นเปลี่ยนด้วย ก่อนหน้านี้มู่ไปมีแฟนเป็นผู้หญิง แต่ตอนนี้เหตุการณ์กลับกลายเป็นว่าหลี่มู่ไปเนี่ยมีแฟนเป็นผู้ชายแทน หนังก็ฉายให้เห็นถึงช่วงเวลาที่พระเอกอยู่กับนายเอกที่บ้าน และทำกิจกรรมต่างๆด้วยกันน่ะนะคะ ทั้งอ่านหนังสือด้วยกัน ไปโรงเรียนกลับบ้านด้วยกัน ทำกับข้าวด้วยกัน ตอนที่นายเอกกำลังทำกับข้าวอะค่ะ พระเอกก็บอกว่ามาเดี๋ยวฉันช่วย แล้วก็เอาผ้ากันเปื้อนนะคะคาดให้นายเอก แต่คือแค่คาดผ้ากันเปื้อนให้ มันจำเป็นต้องใกล้กันขนาดนั้นปะ ระหว่างทำกับข้าวก็มีความแกล้งโดนมีดบาดให้นายเอกห่วงอะไรประมาณนั้น เป็นฉากที่เสิร์ฟความน่ารักของพระเอกนายเอกกันแบบยาวๆอะค่ะ ตอนกลางคืนก็มีความเนียนหันไปกอด คือพระเอกหาเศษหาเลยกับนายเอกแบบเนียนๆตลอดตลอดเหมือนกันนะคะ วันหนึ่งเขาอยู่กันใต้ต้นไม้ในโรงเรียนค่ะ นายเอกถามว่าหมอบอกไหมว่านายจะถอดผ้าพันหัวออกได้เมื่อไหร่ พระเอกเลยถามว่าทำไมนายเบื่อฉันแล้วนายไม่อยากดูแลฉันแล้วหรอ ฉันว่าฉันเป็นแบบนี้ก็ดีอยู่แล้วนะ นายเอกเลยถามกลับอะค่ะว่าทำไมล่ะ นายไม่อยากจำอดีตได้หรอ พระเอกเลยบอกว่าอดีตที่ไม่มีนายอยู่ด้วยนั่นน่ะหรอ จะจำไปทำไม นายเอกก็เลยมีอาการประมาณเหมือนบอกตัวเองว่าเซ่าอีเฉิน นายอย่าให้เขามามีอิทธิพลในหัวใจนายนะ นายอย่าลืมนะว่าตอนนี้นายอายุ ยี่สิบเก้า ไม่ใช่ สิบเก้า นายอย่าได้หลงเชื่อคำพูดของเขาเชียว เพราะนายเอกอะค่ะ ตายตอนอายุ ยี่สิ สิบเก้า ก่อนจะย้อนเวลากลับมาอยู่ในร่างสมัยเรียนก็คืออายุ สิบเก้า ดังนั้นตอนนี้จิตใจของนายเอกก็คือใจตอนอายุ ยี่สิบเก้า อะค่ะ พอคิดแบบนั้นนายเอกก็เลยจะลุกขึ้นหนีอะค่ะ พระเอกก็เลยรั้งไว้และบอกว่าฉันจะไม่ให้นายหนีฉันไปไหนอีก เพราะว่าฉันน่ะชอบนายนะ พระเอกจะลุกขึ้นหนีอะค่ะ พระเอกก็เลยจูบอะค่ะ เป็นจูบที่จริงจังแล้วก็หนักแน่นนะคะ นายเอกเหมือนจะเคลิ้มอยู่หน่อยๆ แต่สุดท้ายก็ผลักออกแล้วลุกขึ้นหนีค่ะ พระเอกมองตามไปด้วยแววตาที่มันเหมือนเขาชอบนายเอกมาก ไม่อยากจะสูญเสียไป แต่มันก็มีความหนักใจปนๆกับความไม่เข้าใจมั้งคะ ว่าทำไมนายเอกถึงมีท่าทีไม่ยอมรับตัวเองอะนะฝ่ายนายเอกก็หนีมาหาหลี่มู่ไปค่ะ แล้วถามหลี่มู่ไปว่า ถ้านายรู้ว่านายชอบใครสักคนและปิดความรู้สึกนั้นไม่มิด แต่ว่าเขาเป็นคนไม่ดี นายจะทำยังไง หลี่มู่ไปก็เลยพูดถึงรุ่นพี่หลี่จิ้งจุนแฟนของตัวเองให้นายเอกฟังอะนะคะว่าเขาน่ะทั้งไร้สาระทำตัวเกเรแถมยังเจ้าชู้ ฉันไม่ได้อยากชอบแต่ก็หยุดไม่ได้ นายเอกเลยบอกต่อว่าถ้าพยายามฝืนใจแต่ไม่สำเร็จล่ะ หลี่มู่ไปก็เลยถามว่าต่อให้ฝืนใจไม่ชอบเขาแล้วมันเปลี่ยนความรู้สึกที่มีต่อเขาได้ไหม ดังนั้นแทนที่เราจะฝืนเราก็ปล่อยให้เราชอบเขาไป อย่างน้อยช่วงหนึ่งเราก็มีความสุขแม้ว่าจะน้อยนิดก็ตามที ส่วนเรื่องอนาคตก็ปล่อยให้มันเป็นเรื่องของอนาคต รอให้มันมาถึงค่อยคิดก็ได้ นายเอกก็เลยพยักหน้าบอกว่าอืมก็จริง แต่ก็ยังแอบมีความหนักใจ เพราะว่านายเอกมาจากอนาคตไงคะ หลังจากการสนทนากัน นายเอกก็เดินตามหาพระเอกค่ะ แล้วก็มาพบว่าพระเอกเนี่ยกำลังคุยกับอีจุน อีจุนเนี่ยถามพระเอกว่านายเอกอะมีดีตรงไหน มีค่าคู่ควรแก่การที่พระเอกจะแกล้งป่วยเพื่อเขาเลยเหรอ นายเอกก็เลยได้รู้ว่าพระเอกอะค่ะแกล้งป่วย พระเอกอะหลอกตัวเอง ความรู้สึกนายเอกมันเหมือนผิดหวังอะค่ะ เหมือนตัวเองโดนหลอกอีกครั้ง ตอกย้ำด้วยคำพูดของอีจุนที่บอกนายเอกว่าพระเอกเขาก็เป็นคนแบบนี้แหละ ทั้งหมดที่ผ่านมาเขาก็ล้วนแต่โกหกนาย เขาทำทุกอย่างเพื่อให้ได้เข้าไปอยู่ใกล้ชิดนาย ถ้าเขาอยากได้ใครแล้ว เขาก็จะทำทุกอย่างไม่สนวิธีการ พระเอกขอให้นายเอกฟังตัวเองอธิบาย แต่นายเอกกลับวิ่งหนีไป หลังจากที่พระเอกตามนายเอกไปแล้ว เพื่อนพระเอกก็เดินมาถามอีจุนว่าทำไมต้องทำขนาดนี้ด้วย เธอให้ฉันนัดเซ่าอี้เฉินมาเพื่อให้ได้ยินที่เธอพูดกับเจียงจิ้งเถิงงั้นเหรอ เธอทำแบบนั้นทำไม อีจุนเลยบอกว่าถ้าฉันไม่ทำแบบนี้ เจียงจิ้งเถิงก็จะอยู่กับเซ่าอี้เฉินโดยเสแสร้งเป็นคนป่วยไปแบบนี้ตลอดชีวิต เขาก็จะใช้ความใจอ่อนของเซ่าอี้เฉินบีบบังคับให้ต้องดูแล ฉันจึงต้องทำให้เซ่าอี้เฉินรู้ความจริง เพื่อที่เขาจะได้บอกรักกัน และอยู่ด้วยกันโดยไม่ต้องใช้ความรู้สึกผิดของใครมาเป็นข้ออ้าง ฝ่ายนายเอกที่วิ่งหนีพระเอกมาจนถึงบริเวณเดิม บริเวณที่นายเอกถูกรถชนตายอะนะคะ เขาหนีมาพร้อมกับความคิดที่ว่าแม้ว่าการกลับมาเกิดใหม่จะทำให้เหตุการณ์เปลี่ยนไป แต่ไม่ว่าจะครั้งไหนสุดท้ายแล้วพระเอกก็ยังโกหกอยู่ดี พอพระเอกตามมาทัน นายเอกเลยต่อยพระเอกไปทีนึงอะค่ะ แล้ววิ่งไปที่ถนน ซึ่งเป็นถนนเดิมที่ตัวเองโดนรถชนตายนั่นแหละค่ะ แล้วก็มีรถยนต์วิ่งมา แต่ครั้งนี้พระเอกดึงตัวนายเอกไว้ แล้วรถยนต์ก็หยุดทันนะคะ เหตุการณ์เหมือนทับซ้อนกันกับในวันที่นายเอกถูกรถชน แต่มันก็มีเหตุการณ์ที่เปลี่ยนไปเช่นกันนะคะ แล้วพระเอกก็ตามนายเอกมาที่บ้านค่ะ นายเอกที่เอาแต่เดินหนี พระเอกที่เหมือนจะทำอะไรไม่ได้ ก็เลยดึงนายเอกมาจูบอีกแล้วค่ะ จูบรอบนี้หนักแน่น กดหนักเช่นเคย มาพร้อมกับความอัดอั้น โทสะเล็กน้อย และแอบแสดงความเป็นเจ้าของ นายเอกเลยบอกว่านี่มันบ้านฉันนะ นายบ้าไปแล้วหรอ พระเอกเลยบอกว่านี่ก็บ้านฉันเหมือนกัน นายเองก็เป็นของฉัน ใช่ ฉันมันบ้า ฉันจะบ้าก็เพราะไม่มีนายไง ก็เพราะกระดาษบันทึกพวกนั้นของนายไง ฉันจะตายก็เพราะว่าถูกนายครอบงำ ทำไมนายไม่ตามฉันต่อ ทำไมนายไม่ยอมเขียนเรื่องของฉันต่อ นายเอกเลยบอกว่าฉันก็แค่ไม่อยากเขียนต่อแล้ว ไม่ได้หรือไง แล้วก็เดินหนีไปทางห้องนอนน่ะนะคะ พระเอกก็เดินตามต่อมาที่ห้องนอนค่ะ ผลักนายเอกลงเตียง พระเอกก็คงไม่ไหวแล้วอะค่ะ คือเขาอยู่กับการเก็บกดความรู้สึกตัวเองที่มีต่อนายเอกมานานแล้วอะนะ ก็เลยสารภาพความรู้สึกกับนายเอกไปอะค่ะ สารภาพไปทั้งน้ำตากันเลยทีเดียว บอกว่าเกมนี้นายเป็นคนเริ่มก่อน แต่คนที่จะหยุดต้องเป็นฉันเท่านั้น ฉันอยากให้สายตาของนายมีฉันเพียงคนเดียว จำไว้เลยนะ นับจากนี้ไปตัวตนของนาย จิตใจของนาย ร่างกายของนาย ทั้งหมดของนายมันเป็นของฉัน ที่ฉันเป็นแบบนี้ ที่ฉันใกล้จะบ้าแบบนี้ ทั้งหมดมันเป็นเพราะนาย ดังนั้นนายต้องรับผิดชอบ นายห้ามทิ้งฉัน นายห้ามไม่เหลียวแลฉัน นายรู้ไหม ที่นายดูแลฉัน ช่วงเวลาที่อยู่ด้วยกันและมีความสุข นายห้ามดึงมันกลับไปจากฉันเด็ดขาด จำไว้เลยนะ นับจากนี้ทุกอนูของนายล้วนเป็นของฉัน นายเอกก็เลยสะอื้นเลยอะค่ะ และถามไปว่าฉันมีค่าอะไรกับนายขนาดนั้นเลยเหรอ พระเอกตอบคำถามนั้นด้วยการจูบอีกแล้วจ้า รอบนี้อารมณ์ความรักความโหยหามาเต็มค่ะ เป็นจูบที่เต็มไปด้วยการแสดงความเป็นเจ้าของอะค่ะ หนักแน่นจริงจังเต็มลึกในอารมณ์กันเลยทีเดียว อารมณ์แบบฉันจะไม่ปล่อยให้นายไปไหนอีกแล้ว นายต้องเป็นของฉันคนเดียวอะไรประมาณนั้น นายเอกก็ไม่ได้ขัดขืนนะคะ เขาแค่จับหน้าพระเอกมามองอะค่ะ แล้วถามพระเอกว่านายแอบชอบฉันมานานแล้วใช่ไหม นายกลัวว่าฉันจะไม่ชอบนายตอบใช่ไหม นายถึงแกล้งป่วย นายหวังจะใช้ความรู้สึกของฉันรั้งฉันไว้ข้างกายนายใช่ไหม นายหวังจะให้ฉันบอกรักนายก่อน แล้วถ้าฉันไม่ชอบนายล่ะ พระเอกที่รุกหนักอยู่แล้ว เดี๋ยวจูบ เดี๋ยวไซอยู่แล้ว ก็เลยรุกหนักเข้าไปอีก แล้วบอกว่า ถ้านายไม่ชอบฉัน ฉันก็จะกัดนายจนตาย ถ้าฉันไม่ได้ คนอื่นก็อย่าหวังว่าจะได้ นายเอกก็เลยมองหน้าพระเอกอะนะคะ แล้วบอกว่านี่สินะ ที่เขาเรียกกันว่าหลงไหล หลงไหลดังต้องมนต์นายมันบ้า นายรู้ไหม แม้ว่าฉันจะกลับมาในครั้งนี้ คนที่ฉันรักก็ยังคงเป็นนายไม่เปลี่ยน พระเอกเลยบอกว่า ฉันก็ชอบนาย ชอบมากด้วย แล้วก็จูบกันต่ออีก แต่จูบรอบนี้ไม่ดุเดือดแล้วนะคะ มีความอ่อนโยนขึ้น อารมณ์จูบปลอบใจกันซะด้วยซ้ำ แต่คิดว่ามันน่าจะจบด้วยการมีอะไรกันต่อค่ะ แต่ในระหว่างที่เขากำลังนัวเนียกันนะคะ ภาพก็ตัดมาที่ปี สองพันยี่สิบห้า หลังนายเอกโดนรถชน วันที่โปรยเถ้ากระดูก หลี่มู่ไปก็บอกว่าที่นายเอกตายอ่ะ ต้นเหตุเป็นเพราะพระเอกนะ พระเอกเสียใจมากนะคะ เพราะจริงๆแล้วที่พระเอกบอกนายเอกว่าจะแต่งงานกับอีจุน มันคือการแต่งงานหลอกๆ เพื่อที่จะไม่ให้พ่อแม่พระเอกเนี่ยตามรังควานนายเอกอะค่ะ ซึ่งอีจุนก็รู้ แต่นายเอกไม่รู้อะค่ะ เพราะในคืนนั้นตอนที่พระเอกกำลังจะบอกเหตุผล นายเอกเนี่ยวิ่งออกไปแล้วโดนรถชนซะก่อน พระเอกตะโกนเรียกชื่อนายเอกบอกว่าให้กลับมา เพื่อนๆก็บอกว่านายเอกตายไปแล้ว เขาจะไม่กลับมาอีกแล้ว พระเอกเลยบอกว่าเขาฟังคำพูดฉันเสมอ ถ้าฉันเรียกเขาจะต้องกลับมา อีจุนที่เห็นแบบนั้นก็เลยมองไปที่บึงน้ำที่โปรยกระดูกนายเอกอะค่ะ แล้วกำมือทำอะไรสักอย่าง แอดก็ตอบไม่ได้นะคะว่าอีจุนทำอะไรอะค่ะ แต่อาจจะเป็นเพราะฉากนี้ของอีจุนก็ได้นะ ที่ทำให้นายเอกเนี่ยได้กลับมาอีกครั้ง แล้วภาพก็ตัดมาที่บนเตียงอีกครั้งค่ะ พระเอกกำลังละเมอเรียกชื่อนายเอกอยู่ พอตื่นขึ้นมาพระเอกก็เลยบอกนายเอกว่า ฉันฝันว่านายถูกรถชนตาย ในฝันฉันไม่เชื่อว่านายตายถึงขั้นไปขุดหลุมศพนาย นายเอกก็เริ่มอึ้งแล้ว เพราะความฝันของพระเอกมันตรงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับนายเอกในปี สองพันยี่สิบห้า พระเอกยังบอกอีกว่าในฝันนั้นเพื่อไม่ให้พ่อกับแม่ตามรังควานนาย เพื่อไม่ให้พวกเขาหานายพบ ฉันเลยต้องแต่งงานหลอกๆกับอีจุน ก็เลยทำให้นายวิ่งหนี นายจึงถูกรถชนตาย อืม ใช้ผู้หญิงเพื่อให้ตัวเองรอดเหรอ ฉันจะไม่ทำแบบนั้นเด็ดขาด คนของฉัน ฉันปกป้องเองได้ นายเป็นของฉัน ไม่ว่าใครก็ทำร้ายนายไม่ได้ นั่นจึงทำให้นายเอกได้รู้เหตุผลว่าทำไมพระเอกถึงทิ้งตัวเองและจะแต่งงานนายเอกจึงคิดในใจว่านี่อาจจะเป็นเหตุผลที่แม้ว่าพระเอกจะทำให้ตัวเองตายไปแล้วครั้งหนึ่ง แต่สุดท้ายตัวเองก็ยังคงรักพระเอกไม่เปลี่ยนแปลง แล้วเขาก็มองหน้ากันนะคะ แล้วอยู่ๆนายเอกก็ขึ้นคร่อมพระเอกซะงั้น แล้วบอกว่าและนายเองก็เป็นของฉันเช่นกัน พระเอกเลยบอกว่าใครเป็นของใคร งั้นถามร่างกายดูไหม เอาให้มันชัดไปเลย แล้วเขาก็กอดรัดฟัดเหวี่ยงมุ้งมิ้งกันอยู่บนเตียง มันคือเลิฟซีนเบาๆนั่นแหละค่ะ แต่เอาจริงๆก็ไม่เบานะคะ แล้วหนังก็ตัดจบไว้แค่นั้น หลังจากดูจบความรู้สึกแรกเลยก็คือ คู่กันแล้วไม่แคล้วกันนะคะ คนจะได้คู่กันน่ะนะคะ หนียังไงก็หนีไม่พ้น เห็นได้จากฉากวันแรกที่นายเอกย้อนเวลากลับมาค่ะ มันเป็นวันที่นายเอกต้องเจอพระเอกอะนะ แต่นายเอกเปลี่ยนเหตุการณ์ทำให้ตัวเองอะไม่ได้เจอพระเอกในวันนั้น เพื่อหวังว่าจะได้ไม่ต้องเจอกันอีกตลอดไป แต่อย่างที่บอกอะค่ะ คนมันจะได้คู่กัน มันก็จะมีเหตุการณ์ที่ทำให้ทั้งคู่ได้เจอกันจนได้อะค่ะ แอดชอบที่หนังเล่นกับอารมณ์ของพระเอกอะค่ะ อารมณ์ความล้ำลึก ความโหยหาของพระเอกที่มีต่อนายเอกอะมันค่อยๆเกิดในช่วงต้นและพัฒนามากขึ้นมากขึ้น จนถึงตอนจบอะค่ะ ฉากตอนสารภาพรักตอนจบ มันรู้สึกได้เลยว่าพระเอกอะหลงไหลคลั่งไคล้อยากครอบครอง ต้องการเป็นเจ้าของ เขารักนายเอกมากจริงๆอะค่ะ มากจนเหมือนจะอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีนายเอกซะด้วยซ้ำ ฝ่ายนายเอกที่พยายามกลับมาเพื่อเปลี่ยนเหตุการณ์ในอดีต พยายามหลบ พยายามหนี ก็เข้าใจได้ว่าทำไมถึงทำแบบนั้น มันทำให้คิดว่าถ้าเป็นเราล่ะ ถ้าตัวเรารู้ว่าอนาคตมันจะมีเหตุการณ์แบบแล้วมีโอกาสย้อนเวลาเนี่ย เราจะทำแบบนายเอกไหม ซึ่งแอดเองก็ตอบไม่ได้เหมือนกันนะคะ แต่เอาจริงๆ ถ้าในวันนั้นวันที่นายเอกถูกรถชนตายในปี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ ถ้านายเอกไม่ใจร้อน ถ้ามีสติอีกสักนิด รับฟังเหตุผลพระเอกอีกสักหน่อย ก็อาจจะไม่ต้องตายก็ได้นะคะ แต่เรื่องของความรักอะค่ะ บางครั้งอารมณ์มันก็นำเหตุผลอะนะ คนมันเสียใจอะจะให้ฟังอะไรตอนนั้นนะคะ ซึ่งสุดท้ายนายเอกก็ได้รู้เหตุผลในวันที่ตัวเองเนี่ยย้อนเวลากลับมา แล้วยอมปรับความเข้าใจกับพระเอก เลิกหนีหัวใจตัวเอง แต่ในความเป็นจริงเราย้อนเวลากลับไม่ได้จริงไหมคะ เรื่องนี้จึงเตือนสติของแอดในเรื่องของการใจเย็น การยอมรับฟังเหตุผลของกันและกัน ไม่ใจร้อน มีสติก่อนที่มันจะสูญเสียกันและกันไปอะค่ะ ซึ่งในชีวิตจริงอะคือสูญเสียแล้วสูญเสียเลยนะ ย้อนกลับไม่ได้แล้วด้วยนะ จริงไหมคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงแค่นี้ แล้วพบกันใหม่กับการเล่าหนังแนว LGBTQ ในเรื่องหน้า ขอบคุณ